หกโมงวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศตุบาเตมีนะครับผมก็ชั่งผ่านไปไปที่เรียบร้อยเกือบจะหมดทุกคนแล้วนะครับก็เหลือแค่ศิลปะไทยคนเดียวนะครับที่ต้องมาลดหน้าตาชั่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปหน้าชั่งให้ได้ทราบกันนะครับสำหรับมวยในวันอาทิตย์นี้นะครับก็เริ่มคู่แรกตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปทางปลายทีวีนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองโมงครึ่งเลยเปิดหัวด้วยช้างฟ้ามงคลศักดิ์แสนพลครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเจอกับมหาเล็กลูกพ่อพญาเสือนะครับคู่นี้ก็ชั่งพิกัดนอกที่สามสิบเก้ากิโลกรัมก็มาผ่านด้วยกันทั้งคู่นะครับผมคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกัน น่าสนุกน่าสนใจครับรูปร่างถือว่าไล่เลี่ยกันเลยนะครับมีดีทั้งคู่มีนอกมีในต้องบอกว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่สดแรงนะแล้วก็น่าจับตามองมากๆนะครับผมมหาเล็กก็ทีมงานจากเมืองกาญนะครับลูกพ่อพญาเสือส่วนทีมงานจากแดนใต้ครับฟ้ามงคลนะผมมองว่าฟ้ามงคลดูเหนียวแน่นนะดูลูกอุ่นลูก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 ทนลูกบูลูกสู้ผมมองว่าดีกว่ายังชอบไปที่เจ้าฟ้ามงคลนะครับส่วนคู่ที่สองนี่ฉัตรเงินเล็กพัชรายิมนะครับเจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาติครับคู่นี้พิกัดสี่สิบสองกิโลกรัมก็มาผ่านทั้งคู่นะครับผมฉัตรเงินเล็กมาลดแค่ขีดเดียวส่วนธีรพัฒน์ก็มาผ่านเลยไม่ต้องลดนะครับผมคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นกันด้วยนะก็มองว่าฝีมือคู่ขี้สูสีในช่วงต้นๆนะแต่เกมยืนระยะไปๆแล้วผมยังชอบที่ธีรพัฒน์นะครับผมน่ามองว่าเกมอันสี่อันห้านะครับน่าจะมีโอกาสชนะได้แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ชกเวทีนี้มาแล้วนะครับ ส่วนคู่รองครับซ้ายนครหอจกกุ๊กกุ๊บสุทธีครับเจอกับเด็ดดวงเกียรติขาวน้อยครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับต่อรูปร่างครับแต่ไม่ได้ต่อต่อน้ำหนักครับแต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับขออภัยซ้ายนครนี่ก็สูงยาวใหญ่เลยส่วนทางด้านเด็ดดวงเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความหนาแล้วก็ความหนักแรงต้นต้นสามยกเตะขาต่อยหมัดน่ากลัวแน่นะครับแต่ถ้าต้นต้นกดไม่ลงเนี่ยซ้ายนครก็รับเหมาไปปลายผมมองว่าช่วงหลังซ้ายนครถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วถึงแม้ว่าน้ำหนักเนี้ยอาจจะใหญ่สักหน่อยแต่ผมมองว่าจังหวะนี้ซ้ายนครยังดูน่าเชียร์กว่าถึงแม้ว่ามาแทนแต่ก็มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วส่วนคู่เอกนะครับผมอัญชันเจพวรุภูเก็ตนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เจอกับทางด้านศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับผมก็ศิลปะไทยครับมาลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านอัญชันโอ้โหต้องบอกว่าสูงยาวใหญ่เหมือนกันนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่รูปร่างห่างกัน ศิลปะไทยก็ได้เรื่องของลูกบู๊ลูกสู้ลูกเก๋าเกมนะครับโดยวัยอายุอานามที่เข้าเลขสี่แล้วนะก็มีเรื่องลูกเก๋าเป็นทุนเดิมแต่ด้วยสภาพร่างกายนะแล้วก็ด้วยรูปร่างนะผมมองว่าอัญชันยังไงก็ดูดีกว่าถึงแม้ว่าแรงปะทะจะเสียเปรียบหน่อย น้ำหนักนี้เนี่ยเจ้าตัวยัง ไม่ต้องคุมเลยนะปกติเขาชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ด สิบแปดนะแต่ในวันพรุ่งนี้มาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อาจจะเสียเปรียบเรื่องของแรงปะทะแต่ด้วยรูปร่างนะผมมองว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับผมมองว่าอันเซียนห้าน่าจะจับตีอยู่ สี่คู่พรุ่งนี้นะครับผมก็ชอบประมาณตั้งแต่ฟ้ามงคลธีรพัฒน์สายนครแล้วก็ปิดท้ายด้วยอัญชันนะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันส่วนมวยรักมวยชอบตัวเดียวเห็นแล้วชอบเลยก็คือเจ้าอัญชันนะเห็นรูปร่างแล้วสวนไม่ลงจริงๆนะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ YouTube Muaythai สองพัน ด้วยส่วนเพจ Facebook นะครับก็มีบอกผลงานขันเอารูปภาพมาฝากกันเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่กันหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ